สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มสมยงคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ จะพามาชมเจ้า Isuzu Cab 4 คันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนตามมาชมเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโลโก้ Isuzu นะคะ กระจังหน้าสีเทานะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้าเดิมโรงงานให้เลยนะคะ คันนี้สวยแจ่มนะคะ คุณลูกค้า ส่วนด้านข้างจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะ แถมล้อแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ แม็กของเขาจะเป็นล้อแม็ก RE นะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะ มาพร้อมดิสเบรกนะคะ สีน้ำเงินและน็อตสีน้ำเงินแต่งซิ่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายจะสวยแค่ไหนตามกันไปเลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายรถคันนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมค้ำหลังไทเทให้เรียบร้อย ในส่วนของท่อไอเสียนะคะ จะเป็นท่อไอเสียแต่งซิ่งเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้า แม็กไลเนอร์ของเราก็เปลี่ยนให้ใหม่สวยงามเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนภายในจะสวยแค่ไหนตามกันไปเลยค่ะ ในส่วนของภายในเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ มาพร้อมวัดบูธให้ 1 ตัวนะคะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ สามารถเล่น AUX USB ได้นะคะ ระบบเกียร์ของเขาจะเป็นระบบเกียร์ 5 สปีดนะคะ มาพร้อมเบาะผ้าสีดำเดิมโรงงานให้เลยนะคะ ทั้งในส่วนของ ด้านหน้าและด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ ห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนตามไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นคานหน้าเดิมเลยนะคะ โอ้สวยกริบมากนะคะ ยังใหม่กริบเลยนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS นะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ ใหม่กริบทุกอย่างเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมราคาเปิดตัวคันนี้นะคะเป็นรถมาใหม่นะคะ เป็นเจ้า Isuzu D-Max Cab 4 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ ปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง 7,800 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าฟรีค่าจัดค่าโอน พรบภาษีและบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามามีบริการไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ คุณลูกค้าและส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 0812386699 วันนี้พี่ตุ้มลาค่ะ สวัสดีค่ะ